คนไทยเป็นคนใจดี อะไรก็ได้เป็นคนง่ายๆ และประโยคแบบนี้ก็มีในภาษาสวีเดน เช่นอยากจะบอกว่า อะไรก็ได้ ก็ใช้คำว่า vad som helst vad som helst ทีนี้ถ้าจะบอกว่า เมื่อไหร่ก็ได้ ก็เปลี่ยนแค่คำข้างหน้าเป็น när som helst när som helst เมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ เธอจะเจอฉันที่ไหนก็ได้ ก็เป็น var som helst var som helst แน่นอนค่ะ ประโยคแบบนี้มีที่หนังสือเล่มนี้ รวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้ว จะเสียเวลาไปนั่งคิดหมกมุ่นอยู่ทำไมว่า เอ๊ะ จะพูดอะไรดีนะ จะพูดอะไรดีนะ อยากจะพูดคำนี้กับเขาเหลือเกิน แต่คิดไม่ออก หนังสือเล่มนี้พกพาสะดวก คุณถือไปไหนมาไหนด้วย แล้วเสร็จแล้วคุณก็ดูว่าในเหตุการณ์แบบไหนที่คุณจะใช้ประโยคแบบนี้ หนังสือมีภาษาสวีเดน มีคำแปลและมีคำอ่านแบบคาราโอเกะให้ด้วยนะคะ เผื่อใช้ในการเป็น guideline ในการอ่านออกเสียง อ่านและสนุกพกพาไปไหนมาไหนได้ แล้วคุณจะรออะไรอยู่คะ ลังเลอะไรอยู่หรือเปล่า บางคนบอกว่าครูคะส่งฟรีได้ไหมอะอะอะมันครูมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงส่งฟรีให้ไม่ได้ อันแรก หนังสือเล่มนี้ ตอนที่เขียนใช้โปรแกรมก็ต้องซื้อโปรแกรมเข้ามา แล้วก็ต้องจ่ายเงินค่าโปรแกรมต่างๆ ทุกเดือน สอง ไปที่โรงพิมพ์ค่ะ บอกโรงพิมพ์ว่าช่วยพิมพ์หนังสือให้หน่อย สองร้อย เล่ม ขอฟรีนะ โรงพิมพ์ไม่ให้ ต้องจ่ายตังค์ แน่นอนค่ะ เมื่อมีลูกค้าสั่งหนังสือ เราก็ต้องไปซื้อซองที่บุอย่างดีเพื่อไม่ให้หนังสือเสียหาย เราไปซื้อที่ร้านนะคะ ไปถามเขาว่าขอแบบนี้สัก สองร้อย ซอง ฟรีได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เสียตังค์ ไปที่ไปรษณีย์ เอาหนังสือใส่ซองแล้ว แล้วก็จะส่งให้ลูกค้า ไปที่ไปรษณีย์แล้วไปถามเขาว่าส่งแบบนี้ฟรีให้ได้ไหม สัก สองร้อย เล่ม แม้แต่หนึ่งเล่ม เขาก็ส่งให้เราฟรีไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเวลาคุณซื้อหนังสือเราจึงมีค่าจัดส่งที่จะเป็นส่งลงทะเบียนให้คุณ เราส่งลงทะเบียนเพราะว่าเราจะได้ตามหนังสือได้ว่าหนังสืออยู่ตรงไหนแล้ว คุณต้องได้อ่านหนังสือแน่นอน จากที่เราได้ส่งหนังสือไปหลายรุ่นแล้ว แอดมินของครูบิ๊กทำงานหนักอย่างมาก ส่งหนังสือไปแล้วอัปเดตหมายเลข แล้วยังช่วยติดตามให้ลูกค้าซะด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ รออะไรอีกคะ อยากได้หนังสือนี้ไปไว้อ่าน ให้เขียนว่าอยากได้ใต้โพสต์นี้นะคะ หนังสือเล่มนี้มีขายที่เพจของครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีขายที่อื่นค่ะ